คือมันน่าเบื่อมากเอางี้แล้วกันสำหรับคนที่อยู่นอกวงการนะฮะตอนนี้เนี่ย bitcoin มูลค่านิ่งมากมันวิ่งอยู่แค่เนี้ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง 70,000 ลงไป 50,000 70,000 ลงไป 50,000 70,000 ลงไป 50,000 อยู่แค่เนี้ย Spot Bitcoin ETF อะกระแสมันก็เริ่มหายไปแล้วนะครับกับอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ halving เนี่ยกระแสความตื่นเต้นของมันก็เพลาลงไปแล้วเหมือนกันหลังจากช่วงประมาณเมษาเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะหลังจากคนเห็นแล้วมันพ้น halving ไปแล้ว แล้วมันยังไม่ได้แบบพุ่งทะลุไปไหนไม่ได้ไปแสนเหรียญ200,000เหรียญอะไรต่ออะไรเงี้ยผมว่าหลายคนก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร นะครับแล้วตอนนี้ทองคำสวยมากเลยนะฮะทำ new high ไปกราฟทองคำเทียบกับ bitcoin ก็สวยมาก bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากอย่างเช่นทองคำนิดนึงคือทองคำมักจะ response กับข่าวกับการพยายามที่จะ price in ข่าวต่างๆเหล่านี้ค่อนข้างเร็วแต่ bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงจากปริมาณเงิน นะที่ถูกผลิตเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะโดยธนาคารพาณิชย์ก็คือผลิตเพิ่มขึ้นจากการลดอัตราดอกเบี้ยทำให้มีการสร้างสินเชื่อเพิ่มขึ้นหรือการผลิตเงินเพิ่มขึ้นที่ในส่วนของสหรัฐอเมริกาหรือว่าในส่วนของรัฐบาลน่าสนใจว่าตลาด price in ไปที่ทองคำในตอนนี้นะฮะในขณะที่ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซา
อาจารย์ตามค่ะก่อนที่จะไปให้อาจารย์ช่วยอธิบายความสัมพันธ์เรื่องของ ดอลลาร์ที่อ่อนค่านะคะแล้วก็โอกาสการลดดอกเบี้ยของ FED กับผลต่อ bitcoin เนี่ยอาจารย์ได้มอนิเตอร์ราคาบ้างหรือเปล่าคะเห็น speed ที่รู้สึกว่าการเคลื่อนไหว มันนิ่งหรือว่ามันค่อนข้างจะ slow นะคะกว่าที่คิดหรือเปล่าคะอาจารย์ทั้งที่เราเคยคุยกันว่ามันเนี่ยควรจะเป็นขาขึ้น
นิ่งครับ เรียกว่ายังไงดี ตอนที่ น้องแทนเขาติดต่อมาว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรผมเพิ่งถามหัวข้อไปเนี่ยนะผมก็ยังตกใจอยู่เลยเอ๊ะเราจะพูดเรื่องอะไรเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ดูราคา bitcoin มาพักใหญ่แล้วด้วยเหตุผลเดียวเลยคือมันไม่ไปไหน นะครับคือมันน่าเบื่อมากเอางี้แล้วกันสำหรับคนที่อยู่นอกวงการนะฮะตอนนี้เนี่ย bitcoin มูลค่านิ่งมากนิ่งกว่าเงินดอลลาร์นิ่งกว่าเงินบาทนะฮะนิ่งกว่าสกุลเงินประจำชาติแล้ว มันอยู่เท่านี้
นิ่งกว่าหุ้นไทยอาจารย์นิ่งกว่าหุ้น
นิ่งกว่าหุ้นไทยแล้วนะฮะความผันผวนในตลาดน้อยกว่าหุ้นแล้วนะครับกลายเป็นแบบสินค้าแบบปลอดภัยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่า มันไม่ใช่เพิ่งมานิ่งด้วยเมื่อกี้คุณกีตาร์พูดถึงว่ามันลงไปแล้วมันเพิ่งกลับขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะ มันนิ่งมาตั้งแต่มีนาละ คือถ้าเราถอยซูมเอาออกมาดูนิดนึงเราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยมัน ranging คือมันทำลักษณะของ sideway down เป็น flag เนี่ยนะฮะ อยู่ในช่วงที่ไม่ได้หลุดจาก range ของมันเลยเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงมีนาแล้ว range มันอาจจะกว้างหน่อยประมาณ 2-3 หมื่นเหรียญนะครับแต่ว่ามันวิ่งอยู่แค่เนี้ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลง 70,000 ลงไป 50,000 70,000 ลงไป 50,000 70,000 ลงไป 50,000 อยู่แค่เนี้ย จนก็ต้องบอกว่าส่วนตัวคือ โอเค เดี๋ยวหลุดจาก range นี้ค่อยว่ากัน <laughs> จะหลุดลงข้างล่างนะฮะหรือจะหลุดขึ้นข้างบนเดี๋ยวค่อยว่ากัน จริงๆก็ได้มีช่วงที่ตื่นเต้นนิดนึงที่มันแพลมลงไปแถวๆประมาณ 48,000 49,000นะฮะตอนนั้นเราก็คิดว่าเออได้มีโอกาสที่จะได้เก็บของอะไรอย่างนี้แต่ก็ในที่สุดก็ไม่ลง มันก็กลับเข้ามาใน range อีกเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับราคาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่ในภาวะที่ไม่ได้คาดเดาอะไรกับมันมากนะครับก็นิ่ง ๆ ไป ส่วนเหตุผลเนี่ยก็ต้องบอกว่า เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ เออมันมีข่าว bullish เยอะเนาะมันมีทั้งเรื่อง halving มันมีทั้งเรื่องETF ผมมองว่าในส่วนของ spot bitcoin ETF อะกระแสมันก็เริ่มหายไปแล้ว นะฮะหมายถึงว่า กระแสในตลาด retail มันเริ่มหายไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะพูดตรงนี้ในเชิง fundamental นิดหนึ่งนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ halving เนี่ย กระแสความตื่นเต้นของมันก็เพลาลงไปแล้วเหมือนกัน หลังจากช่วงประมาณเมษาเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะหลังจากคนเห็นแล้วมันพ้น halving ไปแล้ว แล้วมันยังไม่ได้แบบพุ่งทะลุไปไหน ไม่ได้ไปแสนเหรียญ200,000เหรียญอะไรต่ออะไรเงี้ยผมว่าหลายคนก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไร นะครับ ก็นักเทรดรายย่อย แล้วก็นักเทรดระยะสั้นส่วนใหญ่ผมมองว่าก็น่าจะค่อยๆ ทยอย exit ไปเรื่อยๆ คนที่หวังจะมาทำกำไรจากไม่ว่าจะเป็น halving นะฮะหรือว่าจาก move ของ spot ETF เนี่ยก็จะค่อยๆ exit ไปแล้ว ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดจาก ตัวยอดของ short term holder ที่มันลดลงแล้วมันเพิ่มขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยนะฮะตลอดช่วงตั้งแต่มีนามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นการถ่ายของก็คือรายย่อยเริ่มค่อยๆทยอยปล่อยของออก แต่ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมาก มันจะกลับกันกับกรณีที่เรามองในลักษณะของแบบ หุ้นที่บางทีรายใหญ่จะทยอยปล่อยของออก แล้วรายย่อยมาไล่เก็บใช่ไหมฮะแต่สำหรับ bitcoin เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นรายย่อยที่ทยอยปล่อยของออก ในขณะที่คนมาเก็บเนี่ยจะเป็นรายใหญ่ คนที่มี address ขนาดใหญ่นะมีการเก็บเพิ่มตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Spot ETF เนี่ยนะฮะในกองทุนใหญ่ๆ อย่างเช่นกองทุนของ iShares ของ BlackRock นะฮะหรือตัวของ Fidelity เนี่ย ก็มีการเก็บ Bitcoin เข้าพอร์ตต่ออย่างต่อเนื่องมาตลอด ไม่นับถึงพวกบริษัทมหาชน อย่างเช่น MicroStrategy เราก็ล่าสุดเพิ่งมีบริษัทที่เปิดตัวขึ้นมาว่าใช้กลยุทธ์เดียวกันกับ MicroStrategy อีก 2 บริษัทนะฮะอย่างเช่น Metaplanet กับอีกอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยนะครับก็มีการทยอยเก็บ bitcoin มาจำนวนมากตลอดเวลา ประเทศอย่างเอลซัลวาดอร์ก็เก็บ bitcoin ทยอยเก็บทุกวันไม่ได้มีการขายออกเลย สิ่งที่น่าสนใจคือกองนี้ไม่ขายออกเลย เพราะฉะนั้นรายย่อยขายไปเนี่ย มีรายใหญ่ในรองับอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ ซึ่งก็ทำให้ราคากดไม่ลง นะฮะราคามีความพยายามที่จะกดลงกดลงกดลงแต่กดไม่ลง แต่ในขณะเดียวกัน พอขึ้นไปก็มีกำลังขายจากทั้งผู้ลงทุนระยะสั้นนะฮะแล้วก็กำลังขายที่มาเพิ่มในส่วนของ เขาเรียกว่าช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาก็จะเป็นในส่วนของ Mt. Gox ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากเหมือนกันคือเหรียญ Bitcoin ที่ผู้คนได้รับคืนจากกรณีของ Mt. Gox เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกขาย แต่ว่าทำให้ราคาลง นะฮะตรงนี้มันทำให้เราเห็น dynamic ได้ว่าราคาเนี่ยมันถูกกำหนดโดยตลาด แล้วราคาเนี่ยมันจะมีศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ที่เขาบอกว่าราคาเนี่ยมันถูกกำหนดที่ fringe ที่เศษที่ชายขอบ คือเฉพาะส่วนของ supply ที่อยู่ในตลาด แล้วก็ demand ที่อยู่ในตลาด ซึ่งถือว่าเป็น supply และ demand เล็ก ๆ เมื่อเทียบกับ total supply และ demand ของ asset ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่กำหนดราคาในตลาดซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือ Bitcoin ที่อยู่บน exchange ที่ถูกซื้อขายกันเนี่ยนะ react ต่อข่าวเหล่านี้ อย่างอาทิตย์นี้นะฮะในส่วนของ Mt. Gox ก็ปล่อยเพิ่มออกมาอีก 20,000 Bitcoin ก็มีการ react ต่อข่าวนี้ก็มีการถล่มลงแล้วก็เด้งขึ้น แต่ 20,000 Bitcoin ที่ออกมาถ้าเราไปไล่ดูใน address ส่วนใหญ่ก็คือไปอยู่นิ่งๆ นะฮะคือคนที่ได้รับเหรียญออกมาได้รับคืนออกมาส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ขายอะไร ก็เรียกว่าเป็น play ที่น่าสนใจ นะฮะเราเห็นการเขาเรียกว่าการสั่งสมกำลังอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสั่งสมไปถึงเมื่อไหร่ หรือว่าการสั่งสมนี้จะมีการยอมแพ้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องจับตาดู
แต่มันดูเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์ตามคือการที่รายย่อยปล่อยของแต่ว่าคือรายใหญ่เนี่ยเขาเข้ามาเก็บของเรื่อยๆอะค่ะ
ดีไหมผมอยากให้รายย่อยถือเยอะๆไงเพราะฉะนั้นก็น่าเสียใจเหมือนกัน นะฮะแต่คำว่ารายย่อยในที่นี้ส่วนใหญ่จะหมายถึงกลุ่มนักเก็งกำไรในตลาด ที่เรียกว่าไม่ได้ต้องการจะถือ bitcoin ระยะยาว ก็คือคนที่เข้าไปซื้อขายหวังเล่นข่าวอะไรต่ออะไรพวกนี้ปล่อย ซึ่งก็เป็นปกตินะครับเราก็จะเห็นแมงเม่าทั้งหลายโดนวาฬไล่งาบไปเรื่อยๆที่ว่าเป็นสัญญาณที่น่าสนใจอย่างที่บอกคือปกติเวลาเราเห็นตลาดมันเริ่ม sell off เนี่ยเราจะเห็นรายใหญ่ขายก่อน แล้วรายย่อยจะกลายเป็นแมงเม่านะฮะ ซึ่งในกรณีนี้มันกลับกัน มันเหมือนกับมันมีการสั่งสมกำลังอะไรบางอย่างอยู่นะครับก็ ผมไม่รู้อนาคตปกติผมจะไม่ชอบเดาอนาคต แค่ว่าเป็นสิ่งที่เราโน้ตไว้ว่าน่าสนใจดี เอาแค่นี้ก่อนละกันครับ
ค่ะทีนี้คือนอกจากเรื่องของ movement ของผู้เล่นในตลาดนะคะในช่วงนี้คือถ้าเราจะมองเห็นสิ่งที่มันอาจจะเป็นข่าวใหม่นะคะก็คือเรื่องของดอกเบี้ยจริงๆคือไม่ใช่ข่าวใหม่เพราะว่าเราพอจะคาดการณ์มาอยู่แล้วแต่มันดูเหมือนว่าใกล้จะมาถึงเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีการคาดการณ์เรื่อยๆว่ามันก็คงจะลดดอกเบี้ยในอีกช่วงเดือนข้างหน้านะคะคือบาง forecast ก็บอกว่าจะลด
อืม
0.5 บาง forecast บอกลด 0.25 นะคะในช่วงที่ข้อมูลเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย สำนักวิเคราะห์บางแห่งก็บอกว่าลด 0.5 3 เดือนติดกันนะคะปีนี้ FED จะลด
อืม
5 ซึ่งโอเคมันจะมีผลกับดอลลาร์ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะอยากให้อาจารย์ตามให้ความรู้เรา หน่อยว่าคือดอกเบี้ย FED ที่จะลดเนี่ยจะมีผลกับ bitcoin มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับผมส่วนตัวผมมองว่าเห็นด้วยกับนักวิเคราะห์หลายคนก็คิดว่าน่าจะมีการลดแน่นอน นะฮะมากน้อยไม่รู้เหมือนกัน 0.5 ผมมองไปที่ 0.5 ถึง 1 ด้วยซ้ำแต่ว่าโอเค 1 หรือ 100 basis point มันอาจจะมากเกินไป นะฮะ
ต่อครั้งอาจารย์1ต่อครั้ง
ไม่ใช่ต่อครั้งอ่ะ3ครั้งต่อกันที่ 0.5 เนี่ยเป็นไปได้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราพูดถึง window ของกรอบดอกเบี้ยที่มันควรจะเป็นเนี่ยเนาะนะฮะตามนโยบาย ตอนนี้โดยเฉพาะยิ่งเมื่อสหรัฐเจอทั้งเรื่องของแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อซึ่งเขายังต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อแต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องอัตราการว่างงานที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกระตุ้นให้เขาต้องลดดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะ ผมมองว่าดอกเบี้ยน่าจะอยู่ในกรอบที่ประมาณ 4.5-5%ซึ่งตอนนี้มันทะลุไปแล้วนะเราก็จะเห็นว่าจาก 5.5%ลงมาเนี่ย 0.5 นี่ค่อนข้าง make sense นะครับคราวนี้มันส่งผลอะไรล่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยพวกนี้มันไม่ได้ส่งผลโดยตรงทันทีกับสินทรัพย์ อย่างเช่นกับสินทรัพย์ใด ๆ เลยก็ตามนะครับเราพูดถึงสินทรัพย์ที่เป็นตัวเขาเรียกว่า hedge against inflation ที่เราชอบใช้กันอย่างเช่นทองคำนะฮะอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งบางคนใช้หุ้นนะฮะหรือบางทีหุ้นจะไปด้วยกันกับตลาด หรือแม้กระทั่ง bitcoin เนี่ย เราก็จะมักจะ expect ว่าเมื่อมันมีการคาดการณ์แบบนี้มันจะ price in ไปในสินค้าเหล่านี้พูดง่ายๆคือมันจะมีแรงซื้อแรงผลักดันเข้าไปทำให้ราคาขึ้น ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับบางสินค้า อย่างเช่นตอนนี้ทองคำจะขึ้นไปแล้ว นะครับแล้วตอนนี้ทองคำสวยมากเลยนะฮะทำ new high ไปกราฟทองคำเทียบกับ bitcoin ก็สวยมากนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราพูดถึงเอฟเฟกที่มันจะส่งผลจริงๆ ก็ต้องบอกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยมันจะส่งผลต่อเมื่อมันมีการลดแล้วนะฮะส่วนหนึ่งแล้วมันมีการผลิตเงินเพิ่มจากอัตราดอกเบี้ยที่ลดพูดง่ายๆคือมีการสร้างสินเชื่อเพิ่ม bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากอย่างเช่นทองคำนิดนึงคือทองคำมักจะ response กับข่าว กับการพยายามที่จะ price in ข่าวต่างๆ เหล่านี้ค่อนข้างเร็ว bitcoin ถามว่ามี response ช่วงนี้ไหมมีนะฮะเราก็จะเห็นข่าวพวกนี้มันก็ราคาก็เด้งขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมฮะจากประมาณ 50,000 ไปปลายขึ้นมา 60,000 ต้นๆ แต่ว่าน้อย แต่ bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงจากปริมาณเงิน นะที่ถูกผลิตเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะโดยธนาคารพาณิชย์ก็คือผลิตเพิ่มขึ้นจากการลดอัตราดอกเบี้ยทำให้มีการสร้างสินเชื่อเพิ่มขึ้น หรือการผลิตเงินเพิ่มขึ้นที่ในส่วนของสหรัฐอเมริกา หรือว่าในส่วนของรัฐบาล นะครับด้วยการกู้ยืมเงิน หรือการใช้พวก deficit spending ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูตอนนี้มันยังไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอัดฉีดเงินเพิ่มขึ้น นะครับในกรณีอย่างนั้นเนี่ยผมมองว่า response ก็อาจจะยังไม่ได้รุนแรงนัก นะฮะ แต่ว่าก็น่าสนใจว่าตลาด price in ไปที่ทองคำในตอนนี้นะฮะในขณะที่ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซา